สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับเนาะ ที่กำลังติดตามรับชมแนวทางหวยลาวพัฒนา กับช่าง YONG อยู่เนาะครับ ครับมื้อนี้ก็ มาพ้อกันคือเก่าเนาะครับ สำหรับแนวทางหวยลาวของเฮาเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นของวันที่ 24 มกราคม 2565 เนาะ ครับก่อนอื่นเฮาก็จะมาตรวจ แนวทางของวันที่ 21 ก่อนเนาะครับว่ามันเข้าบ่เนาะครับเนาะ สำหรับวันที่ 21 เนาะครับ ตัวเลขที่ผมคิดได้ก็คือ 547 เนาะครับเนาะ 547 แล้วก็ผลของหวยลาวออกมาก็คือ 53 4926 เนาะครับเนาะ ซึ่งของผมก็ บ่เข้าเลยนะครับเนาะบ่เข้าเลย บ่เข้า ก็ได้ ก็มาแต่อาจจะเป็น เลขวิ่งเลขรูดคือเก่าเนาะครับเนาะเลขรูดเนาะครับเนาะ มา4กับ5เนาะครับเนาะ4ก็ผมก็ลองเล่นตามที่ ท่านผู้ชม พี่คนหนึ่งที่เพิ่นแนะนำมาเนาะครับเนาะอาจจะวิ่งหรือรูดเนาะครับผมลองรูดเบิ่งก็ได้อยู่เนาะครับนิดหน่อยเนาะครับเนาะ สำหรับ รูด4เนาะ เพราะว่าเลขรูดมันค่อนข้างจะเข้าทุกงวดเนาะครับเนาะ แต่ว่าก็จะมีหลุดอยู่บางงวดเนาะครับนานๆที่จะหลุด ก็จะหลุดอยู่เนาะครับเนาะมีหลุดอยู่บ่ได้มาทุกงวดเสมอไปเนาะครับเนาะ ก็ถือว่างวดนี้วันที่21ก็บ่เข้าเลยนะครับเนาะก็เข้าแต่เลขวิ่งเลขรูดเนาะครับเนาะ ก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องไว้หลายๆเนาะ ก็ต่อไปก็ไปเบิ่ง แนวทางของวันที่24เนาะครับเนาะ ว่าตัวเลขมันจะเป็นตา น่าลงทุนบ่หรือจั่งใดเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยครับผม ครับสำหรับ แนวทางของวันที่24เนาะครับเนาะตัวเลขที่ผม คิดได้ก็คือ244เนาะครับเนาะ244เนาะครับ มันก็เป็นตัวเลขที่ค่อนข้างจะ งามอยู่เนาะครับผมว่าก็น่าจะงามนะครับเนาะ บ่แม่นน่าจะงามหรอกงามเนาะครับเนาะมัน ผมว่ามันเป็นตัวเลขที่สวยงามแฮงเนาะ สำหรับความรู้สึกผมเนาะครับเนาะ กะเฮากะไปเบิ่งกันเลยนะครับเนาะสำหรับผมจะจับคู่หรืออาจจะเปลี่ยนตัวเลขนิดหน่อยนะครับ เพื่อว่าจะ เพราะว่ามันบ่ได้มาตรงโตเสมอไปนะครับเนาะ แต่ว่าถ้าท่านผู้ชมท่านไหนบ่มักตามผมเนาะครับ ก็สามารถที่จับหลักได้เนาะครับเนาะ จับหลัก 2 หรือหลัก 4 ก็ได้เนาะครับเนาะ ตามที่ท่านผู้ชมมักเนาะครับเนาะ พอบางที่ผมก็ที่ผมมา ผมก็เอาตามสูตรที่ผมเฮ็ดเนาะครับเนาะ ก็ให้ท่านผู้ชมเข้าใจนำเนาะครับ ก็มาเริ่มกันที่ ผมเอา 3 ตัวก่อนแล้วกันนะครับเนาะ 3 ตัวก่อน ก็เริ่มตัวแรกคือ 244 นะครับเนาะก็ 2 2 4 นะครับ ตัวที่ 2 แล้วก็ 5 6 4 เนาะ แล้วก็ 6 4 4 แล้วก็ 2 4 8 นะครับ ครับ 248 มาจากไสเนาะครับ ผมจะขออธิบายนะครับเนาะ เพราะว่าผมสังเกตมาหลายงวดลางเทื่อแบบถ้ามันมาจังซี่เนาะครับ มันอาจจะเป็น 28 นะครับเนาะ4บวก4เป็น 8 จังซี่เนาะครับเนาะ มันส่วนมากมันจะเป็นจังสันนะครับเนาะ ผมก็กันไว้นะครับ 248 เนาะ ก็ให้ท่านผู้ชมเข้าใจเนาะครับเนาะ ว่ามันมาจากไสเนาะครับเนาะ ต่อไปก็เป็นเลข 2 ตัวนะครับ เลข 2 ตัวก็คือ 22 24 28 เนาะ แล้วก็ 44 64 74 74 นะครับ 74 แล้วก็ 84 นะครับเนาะ 84 แล้วก็ผมขอแถมถ่ายน้ำตัวหนึ่งนะครับเนาะ 10 ที่ผมคิดว่ามันจะมาแล้วมันบ่มาเนาะครับเนาะ งวดวันที่ 21 เนาะครับเนาะ เบิ่งว่างวดนี้มันจะมาบ่นะครับเนาะ ถ้าบ่มาก็ตัดใจนะครับเนาะ ตัดใจจากมันไปนะครับ ต่อไปก็เป็นตัวเลข 3 ตัวเลข 4 ตัวนะครับเนาะ ตัวเลข 4 ตัว ซึ่งผมมีความฝันว่าสักงวดหนึ่งนะครับเนาะ ขอให้มันเข้านะครับเนาะ สักงวดหนึ่งขอให้มันเข้า 4 ตัวนะครับเนาะ ก็ 6 6 2 4 2 เนาะครับ แล้วก็ 6 2 4 4 เนาะครับเนาะ แล้วก็ 2 4 6 4 เนาะครับ แล้วก็มี 2864 เนาะครับเนาะ 2864 เนาะครับเนาะ เอาประมาณนี้เนาะครับเนาะ ตัวนี้เป็น 74 เนาะครับ มันบ่ค่อยชัดปานใดเนาะ ก็น่าจะประมาณนี้เนาะครับเนาะ มักตัวใดก็เลือกเอานะครับเนาะ เพราะว่าบางทีมันหลายตัว เราก็ไปตามทุกตัวมันก็บ่ไหวนะครับ ก็ครับ สุดท้ายนี่ก็แนวทางหวยของผมก็คือสิประมาณนี้เนาะครับเนาะ ก็ผมก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมเนาะครับเนาะ ติดตามกัน ถึงเลขจะเข้าหรือบ่เข้าก็ยังคงมีท่านผู้ชมมาให้ความสนใจเนาะครับเนาะ แล้วก็ขอฝากกดติดตามนำ กดไลค์ให้นำเลยนะครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันเนาะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ผม ช่าง YONG นะครับเนาะ หรือที่จริงผมชื่อ YONG นะครับ ชื่อเอิ้น YONG ซื่อๆก็ได้เนาะครับเนาะ ก็ขอลาไปก่อน แล้วให้มาพ้อกันคลิปหน้าเนาะครับเนาะ แล้วก็มาลุ้นวันที่ 24 นำกันว่ามันจะเข้าบ่เนาะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ